สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ แต่วันนี้จะมาดูนะครับ วิถีพอเพียงนะครับ ทำเกษตรผสมผสาน นะครับคำว่าเกษตรผสมผสานเนี่ย นะครับ เราใช้ได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการทำเกษตรลักษณะแปลงใหญ่นะครับ ลักษณะแปลงกลางหรือแปลงเล็กนะครับคำว่าผสมผสานเนี่ย มันไม่ตายตัวนะครับ ว่าเราจะต้องปลูกพืช ไม้ผล ปลูกผัก ปลูกข้าว หรือปลูกไม้ป่านะครับ เราสามารถเอามาประยุกต์นะครับ ใช้ได้นะครับกับตัวของเราเองในแปลงพื้นที่ของเราเองวันนี้ผมก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเล็กๆน้อยๆที่เราทำก็คือแปลงนี้นะครับเป็นพื้นที่4 ไร่นะครับ ผมทำแปลงผสมผสาน มีอะไรบ้างนะครับ ผสมผสานก็คือผมมีมังคุดนะครับปลูกมังคุดไว้ประมาณเหลืออยู่ประมาณ40กว่าต้น นะครับแซมทุเรียนนะครับแซมทุเรียนก็อยู่ที่ประมาณ40กว่าต้นเหมือนกันนะครับผสมผสานระหว่างมังคุดกับทุเรียน แล้วก็จะมีไม้นะครับตัวอื่นอีกอย่างเช่นมะพร้าวนะครับส้มโอ นะครับมีไม้หลากหลาย ซึ่งทำเป็นผสมผสานนะครับผสมผสานในแปลงใหญ่ก็คือมีไม้หลักทุเรียนมีมังคุด แล้วในกลุ่มไม้ผลมะพร้าว นะครับ นะครับส่วนลักษณะของ กลุ่มผสมผสาน อย่างอื่นนะครับก็คือปลูกพืชผักเอาไว้นะครับจะพามาดูนะครับระหว่างทุเรียนเนี่ยพื้นที่ทุเรียนเนี่ยเรายกโคกขึ้นมาเนี่ยเราก็ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ โดยการเนี่ยครับปลูกพริก ครับ พริกชีนะครับ พอเราให้น้ำทุเรียนเนี่ยเราก็ให้ พวกพริกไปด้วยเหมือนกันนะครับเนี่ยพริก นะครับพริกชีกำลังเริ่มจะสุกนะครับก็มีเป็นโรคกุ้งแห้งบ้างนะครับผมก็ใช้วิธีการเก็บทิ้ง เด็ดทิ้งนะครับก็ไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับเพราะเราไว้กินเองหรือไว้ขายกับชุมชนนะครับ มีพริกมีมะเขือนะครับ ก็มีพริกมีมะเขือมีตะไคร้มีแตงกวามีถั่วฝักยาวนะครับ นั่นคือเราปลูกเอาไว้บริเวณโคนต้นทุเรียนนะครับ ก็มีทั้งโตบ้างไม่โตบ้างก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ มะเขือก็เริ่มที่จะออกลูกออกดอกนะครับ แปลงนี้การให้น้ำของผมก็คือผมยังให้น้ำแบบ สายรถอยู่นะครับก็ยังไม่ได้วางระบบท่อ PVC นะครับวันนี้ก็มานี่นะครับ คำนวณแปลงนะครับคำนวณ ความ ระยะนะครับว่าจะใช้ท่อกี่นิ้วใช้แรงดันน้ำเท่าไหร่เพื่อสะดวกต่อการเลือกซื้อมอเตอร์ครับเนี่ยพริกนะครับที่ปลูกเอาไว้ นะครับ เราก็ฉีดน้ำทุเรียนแล้วก็ ทำปลูกพริกไว้มุมๆแล้วก็ ให้น้ำนะครับ พริกเนี่ยหลายคนบอกว่า ปลูกนะครับ ถ้ามันล้มเนี่ยเอาไม้ไปค้ำเพื่อไม่ให้มันเอ็นนะครับ ถ้าเราปล่อยให้เขาเอ็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ว่าข้อเสียคือลูกบริเวณตรงนี้เขาจะถึงดินนิดนึง แต่ข้อดีคือนะครับ พอเราให้เอ็นเนี่ย นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะขึ้นมาใหม่ จะกลายเป็นลำต้นใหม่เนี่ยครับ พวกนี้นะครับจะขึ้นมาใหม่แล้วกลายเป็นลำต้นใหม่ มันจะทำให้ต้นเนี่ยเป็นพุ่มสูง นะครับ และเป็นพุ่มเยอะ ถ้าลักษณะขึ้นต้นอย่างนี้ นี่คือเราเด็ดยอดแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็แตกพุ่มไม่เยอะ แต่เมื่อไหร่นะครับ ที่เราให้เขา นี่คือเขาเอ็นโดยธรรมชาติ นี่นะตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือเนี่ยครับ ยอดที่เอ็น ยอดเดิมนะครับ นี่คือยอดเดิม นอนลงไปแล้ว แต่ที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยครับ เราจะได้กิ่ง ลำต้น โดยไม่ต้องตัด แต่พวกนี้ก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็จะแตก นี่เราจะได้เป็นพุ่มเยอะเลยนะครับ เนี่ยครับ ต้นมันล้มต้นมันเอ็นแล้วก็แตกพุ่มขึ้นมาใหม่ ครับ มันก็จะได้ในเรื่องของ ปริมาณกิ่ง หลายคนนะครับ เขาจะปลูกลักษณะอย่างนี้ก่อนนะครับ ปลูกอย่างนี้เสร็จนะครับ พอรุ่นนี้หมดนะครับ เราก็จะทำการโน้มนะครับ โน้มไปทางใดทางหนึ่ง เพื่อให้เขาแตก นี่เลยนะครับ ชุดนี้คือชุดที่สูงที่บอกว่าให้มันสูงขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็มาโน้ม พอโน้มเสร็จ ชุดนี้ก็จะขึ้นมาใหม่ นะครับ ขึ้นมาใหม่ มันก็จะเป็นทรงพุ่ม นี่ครับ แต่ข้อเสียคือลูกพวกนี้มันก็จะ ต่ำลงไปในดินนิดนึงนะครับ แต่ว่าชุดที่ใหม่เนี่ยแตก เยอะมากเลย นะครับเนี่ยครับคือปลูกผสมผสานนะครับ ก็มีทุเรียนแล้วก็มีผัก เอาไว้กินรอบ นะครับ หลายต้นก็ นะครับ ดอกก็ค่อนข้างที่จะเยอะ เวลาใส่ปุ๋ยทุเรียนแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้กับพริกบ้าง นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเริ่มจะเก็บได้แล้ว เดี๋ยวก็จะให้ทวดนะครับ เก็บไป วางขายนะครับ เราก็ ให้เป็นรายได้นะครับ ก็แบ่งนะครับ เหลือจากที่เราเก็บไปกินเพราะกินไม่ทันนะครับ ส่วนมังคุดนะครับ ฝั่งนู้นก็เริ่มให้ผลผลิต ออกลูกนะครับ ก็ในบางต้น ก็มีไม่เยอะนะครับสำหรับการ เอายางลง เอายางพาราลง แล้วก็ เหลือแต่มังคุดนะครับ นี่เลยนะครับ ทำเกษตรผสมผสานนะครับ ผสมผสานไม้ผลนะครับ แซมด้วยไม้ล้มลุกนะครับ แล้วก็แซมด้วย ไม้หลากหลายนะครับ ซึ่ง ไว้สำหรับบริโภค ไม้ระยะสั้น ไม้ระยะกลาง และไม้ระยะยาวนะครับ ส่วนเราจะมาแซมเป็นไม้เศรษฐกิจอีกก็ได้ครับ เป็นไม้ระยะยาว ส่วนมังคุดทุเรียนก็เป็นไม้ระยะยาวอยู่แล้วนะครับ พวกพริกไม้ระยะสั้นนะครับ มะพร้าวส้มโอ นะครับอะโวคาโด แล้วก็จะมีเอบิวนะครับแปลงนี้ผสมผสานหลากหลาย โอเคนะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับ ปลูกทุเรียนนะครับ ผสมผสานกับมังคุด แล้วก็ ระหว่างต้นทุเรียนแล้วก็ปลูกพริก ปลูกมะเขือนะครับ ไว้สำหรับบริโภคในครัวเรือนนะครับ โอเค ฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ